สวัสดีค่ะ ที่นี่รู้แล้วสวีเดนนะคะ หิมะตกทั้งวันทั้งคืน ข่าวว่าจะตกหลายวันเลยนะคะ ที่นี่รู้เรือสวีเดน วันนี้วันอังคารที่ 23 เมษายนนะคะ 2567 เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า สวีเดนอากาศไม่แน่นอน วันหนึ่งมีหลายฤดู ขณะนี้ก็ 5 โมงเย็นกับอีก 45 นาทีนะคะ เวลาสวีเดน เดี๋ยว สรัญญาจะพาไปชมหลังบ้านนะคะ ชมนก มองไม่เห็นนกนะคะ หิมะลงแรงมาก นกก็ยังหากินอยู่นะคะ อีก 15 นาที 6 โมงเย็นนะคะ สงสารนะคะนกเพิ่งย้ายมา มาเจอหิมะเหมือนคนเราเนาะ ช็อก ยังดีนะคะ มีอาหารให้กินนะ ขอบพระคุณกำลังใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ